โอเค
ตายไหมป่ะเวลา
ฮอตครับ
เวลาเราจะขึ้นลงทีอ่ะเออมันมันเปลืองทุบโอเคครับอ่ะลงไปข้างล่างนะครับ
เปิดฝา
ซึ่ง
ผสม
มีมี pigman ด้วย
เครื่องปรุงช้อน
ซึ่งตรงนี้นะครับปึ๊บตรงเนี้ยเราหาทั้งหมดแปดบล็อกนะครับเหมือนเดิมก็นี่ครับนับนะหนึ่งสอง
มันไม่มีสนุกลูกอะไร
ห้า
อ่าอันนี้บะหมี่สำเร็จรูปอยู่เนี่ย
เจ็ดแปดโอเคครับพอตรงนี้แปดบล็อกนะ
ไม่มีอะไรวันนี้
ส่วนร่องตรงนี้เนี่ยเราทำไว้สำหรับปล่อยน้ำลงมาปึ้งอะไรเงี้ยแล้วน้ำมันก็จะมาพอดีกับตรงนี้
ถ้วย
เผ็ด
พอดีพอดีรูปแบบฟาร์มก็จะเป็นลักษณะคล้าย
โอเค ถุง
พี่มา
เหมือนเดิมครับแต่ที่เพิ่มเติมคืออะไรฮะ
ถุงทำความร้อน
ตรงนี้ monster ใช่ไหมฮะส่วนข้างบนตรงนั้นน่ะ
เราน้ำเต็มไม้
เห็ดอ่ะ
จะเป็นจุดเอ
ยัง
เอฟ เค นะครับซึ่งข้างบนตรงนั้นเนี่ย
น้ำเต็มมาครับ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระยะที่ว่า monster เนี่ย
โอเคเอาถุงนี้ใส่
มันเริ่มแบบเกิดแบบดีที่สุดโอเคป่ะระยะห่าง
แกะ
คือกี่บล็อกจำได้ไหม monster จะเริ่มเกิด
แกะถุงเอาถุง
เมื่อ monster ตัวนั้นเนี่ยห่างจากเรายี่สิบสี่บล็อกเป็นต้นไปโอเคป่ะยี่สิบสี่ถึงสามสิบสองบล็อกเนี่ย
มีถุงร้อนอยู่ด้านใน
monster จะเกิดเยอะมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงเนี้ย
ใส่
monster เกิดเยอะที่สุดส่วน
ราคาจริงๆ
ลงไปอีก monster
ใส่
ก็ประมาณสามร้อยบาท
เกิด มีโอกาสเกิดโอเคป่ะแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
โอเค ใส่น้ำ ใส่น้ำให้พอดี
เรื่องเรื่องของเอ เอฟ เค อ่ะตรงนั้นเราสามารถปรับขึ้นลงได้
พอดีแค่นี้
เท่าไหร่ละ
นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
แค่นี้
เอาราคาดูนะมันมันมันถึงไหนแล้ว
เราสร้างก่อนละกันโอเคป่ะครับ และยังไงต่อครับ
โอเค ถึงไหนแล้วโอเคน้ำใส่นะ
ปุ๊บ
เอาน้ำใส
และตรงนี้เนี่ย่ ก็อย่างที่รู้กันครับมันก็จะมีตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ปล่อยน้ำตรงนี้มีกำแพงใช่ไหมตรงนั้นเราก็ต้องระวังด้วยอย่าให้ฟาร์มของล่างตรงนี้มันชนกันโอเคครับ
โอเค น้ำใส่แค่นี้ แล้วก็แกะมาม่า
ก็จะบอก
บะหมี่
สรุปแล้วนะครับก็
มาม่าที่ไหนเนาะ แกะบะหมี่ใส่ถ้วย
เยอะจังเลยตัว ไม่โอ้ยทอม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 ตกใจตกใจกระเด็น
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
ทำไงอ่ะมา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 อยากได้แต่
น้ำใส่ได้ปะ
come on come on
ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่ไหม ใส่นี่อ่ะโอเคใส่
โอ้ มา
ต้องใส่
น้ำน้ำไม่พอเอาน้ำมา
มันไส้ไม่โดนด้วย มาอีกแล้วไม่โดนอ่ะติดไฟไปแล้วงับตูดนี่นี่
แล้วก็เห็ด
เอ๊ะมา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 เสียเวลากับชีวิตไหมเนี่ย มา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 หนึ่งสองสามไอ้นี่มาอีกแล้ว
โอเค
ซ้ำ ลำคาญไอ้หมันไส้นอนเลยครับนอนเลยนอนเลยไอ้เริ่มกัดมือ
โอเคพอดี แล้วก็เอาฝาปิด
นอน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 ที่ไหนที่ไหนก็ไม่
ทิ้งไว้ประมาณ
สิบห้าที
มืดตรงไหนนอนที่นั่นนะครับอย่าเพิ่งงับนะอย่าเพิ่งงับ
โอเค
เดี๋ยวก็จัดเวลาไว้ครับหมด
เออตายไปไหนแฟนทอมโอเค
โอเคนะจับเลย
เริ่มครับ
ครับ
เดี๋ยวหมด
อ่าไปตายครับบ๊ายบาย นอนเลยนะ
เราก็รอกันเมื่อสิบห้าทีผ่านมา
หนึ่งจุดสิบสามอะไรก็เป็นของแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะ
เราลองมาแกะซอส
พอดีไปเลย
ไม่ได้
ส่วนข้างล่างตรงนี้เราทำเป็นร่อง
เดี๋ยวมันเย็น
ก็เปิดให้มันจะมันเดือดเดือดยังไงให้เห็นปะเดือด
ลึกประมาณสองบล็อกเพื่ออะไรครับก็เดี๋ยว ตรงเนี้ย monster มันก็จะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เดิน
ไม่ต้องไม่ต้อง
มาปุ๊บลงรูตรงกลางตรงนี้โอเคป่ะครับและหลังจากนั้นรูตรงกลางตรงเนี้ยมันก็จะมีน้ำประปา
ไม่ต้องไม่สุก โอ้ยช้อนน่ารักเนี่ย
monster ปุ๊บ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 
ดำสนิท
ปุ๊บลงรู
เดือดเลยว่ะ
นะครับโอเคครับทฤษฎีนี้ก็เหมือนเดิมแหละลองไปหาคลิปเก่าๆดูได้
ไปก็ผ่านไป
โอเค
ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมคงไม่ต้อง
เดือด
หลับ
ไล่สร้างการคำนวณของผมนะเราสามารถสร้าง
แล้วก็ผ่านไป
ประมาณ
หนึ่งนาทีสิบห้าวินาที
เออเจ็ดถึงแปดชั้นหรืออาจจะเก้าชั้นก็ได้นะครับแต่ว่า เราขยันขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคป่ะรู
ก็รออีก
monster ตรงนี้
ประมาณสิบ
เดี๋ยวสร้างประมาณสัก
สิบสี่นาทีครับ
ขออนุญาตขอตัว
มันก็ครบ
กันนะครับเพราะว่ามันต้องใช้บล็อกเยอะมากต้องเผาก็อีกยาวนานโอเคครับ
อ่ะ
โอเคครับรูปแบบของมันก็ไม่มีอะไรคือใครจะสร้างจากพื้นขึ้นมา
อืมเขาบอกแค่สิบนาทีนะลูก
ฮะ
ก็ได้เนี่ยมันยากตรงไหนเนี่ยก็แค่ทำรู
เขาบอกแค่สิบนาทีนะ
สิบห้านาที
ห้าหรือสิบนาทีอุ้ย
ทำรูตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ทำทางตรงนี้สามอันมันเออมันยากตรงที่มัน ใหญ่ นะครับเหมือนเดิมครับมีคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดครับคลิปนั้นครับเหมือนเดิม
ร้อยเสร็จมันล้ำเลือดนะครับ
นะ
แล้วก็ผ่านไป สองนาทีสามสิบสอง วินาทีครับ
แค่นี้พอ
อะไรอะ อะไรอะ
ไม่รู้ เอาแค่สิบนาทีพอเดี๋ยวมันเปื่อย ห้าถึงสิบนาที
อ๋อ
นี่มันนิ่มเล็กอืมถ้าว่า อันนี้มันแค่บะหมี่ ห้าถึงสิบนาทีพอ เดี๋ยวเรารีวิวใหม่ บอกว่าสิบห้านาที
ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมา
ผมตัดต่อให้มันไม่ต้องทำขึ้นมา
กับไมค์ครับอีกรอบนะเดี๋ยวในคลิปนี้นะเราจะเล่นไหมครับเอาชีวิตรอดกันนั่นเองฮะเห็นข้างล่างไหมใช่ข้างล่างตรงนี้นะครับเป็น
อันนี้เครื่องปรุง หม่าล่า
spawn monster นะที่มีการคำนวณเป็นพิเศษโอเคไหม
โอ้พันออกพันออกเมื่อพันออกเออขยาย
อือหื
ซึ่งมันจะทำให้
ดู
อ
monster เนี่ย
ซูมครับซูมซูม
ออกมาเยอะเป็นพิเศษด้วยเช่นกันนะมันมีการคำนวณอะไรยังไงฮะก็โดยเบื้องต้นนะการคำนวณของผมนะครับก็
โอเค ฟังเสียงฟังเสียง
ใช้เสร็จน้ำเลือดครับ
อืม
คือง้อแน่นอนอ่ะ
น่ากินอืม
ง้อแน่นอน
ก็คือจุดที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยกับจุดบริเวณขอบปลายตรงนั้นเนี่ย
เดี๋ยวลองเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาถุงอ่ะมาชำแหละดูครับ
ยี่สิบสี่บล็อกเป็นต้นไปโอเคปะ ระยะที่ monster เกิดเยอะที่สุดคือระยะเท่าไหร่ครับคือ
ว่าข้างในถุงอ่ะมีอะไร
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสองบล็อกนั่นเองฮะจะเป็นระยะที่ว่า monster เกิด
เราทำเสร็จแล้วเอาถุงมาชำแหละดูข้างในมีอะไร
เยอะที่สุดนั่นเองฮะและที่เรามาสร้างเป็นสูงแบบนี้เพราะอะไรฮะเพื่อที่ว่า monster เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาเกิดแบบบริเวณด้านล่างอะไรอย่างนี้ไงคือมันก็จะแบบเกิดเฉพาะบริเวณข้างบนตรงนี้มันจะมีกฎข้อหนึ่งฮะก็คือถ้า
แล้วผ่านไป
monster เนี่ยห่าง
สามนาที
ผู้เล่นเนี่ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบสองบล็อกเนี่ย monster มันจะ
ห้าสิบวินาทีครับ
หายวับไปเลยอย่างนี้เหอะนะดังนั้นนะ monster เนี่ยมันจะไม่เกิดบริเวณใต้ดินโอเคปะ
ตอนสี่นาทีแล้ว
monster ทั้งหมดเนี่ยมันจะมา
ก็รอห้าสิบนาทีครับ
รวมกันเกิดบริเวณตรงนี้
รอห้าสิบนาที
นี้นะครับซึ่งวิธีการสร้างฟาร์มแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกับเวอร์ชันเก่านั่นแหละฮะแค่เราเลือกแบบพื้นที่ให้มันดีกว่าเดิมนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เลือกจุด เอ เอฟ เค จุดที่เราจะยืนแช่อะไรเงี้ยไว้บริเวณแบบข้างบนอะไรเงี้ยก็เป็นอันใช้ได้ครับซึ่งฟาร์มแบบนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยครับก็คือฟาร์มเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้โอเคปะก็จะเป็นร่องตรงนี้ซึ่งร่องตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบเออเป็นร่องน้ำพัดพา
ถ้าเกิดกล้องมาสั่นก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมถือไว้เอง
monster จากตรงนู้น
เขามือผมไม่ค่อยนิ่ง
นะครับให้มันมารวมกันบริเวณตรงกลางตรงนี้โอเคไหมฮะส่วนตรงนี้ก็จะสูงสองบล็อก
ครับ ถ้าเกิดเป็นเสียงรบกวนมันก็อย่างอย่าง
เดี๋ยว monster มันจะ
ก็รู้กันนะครับว่าผมรู้ไอ้แท็ก
มาตรงนี้ได้ไงดังนั้นเราเลยต้อง
สี่แปดสองหกอยู่
ส่วนตรงนี้ครับมันก็จะกว้างนะฮะแต่ว่าโอเค
นะครับ เดี๋ยวไว้มาดู
ปะเพราะว่าเวลาน้ำมันไหลมาปุ๊บมันก็จะพอดีขอบในลักษณะคล้ายตรงนี้
ครับ
แล้วตรงเนี้ยจากตรงเนี้ยปุ๊บจะให้มันยาวขนาดไหนคำตอบคือยาวเท่ากับกำแพงซึ่งค่อนข้างของผมนะก็คือ
ผมรู้แท็กสี่แปดสองหกอยู่ ระดับพันเนี่ยก็ รู้เลยว่าผมรู้แท็กสี่แปดสองหกอยู่
จะสูงจากบริเวณตรง นี่จากจุดตรงเนี้ยจากจุดตรงเนี้ยปุ๊บนะก็กะว่าจะสร้างสักประมาณหกสิบอะไรเงี้ยน่าจะเป็นตัวเลขที่ว่าโอเคที่สุดนะฮะแต่ว่าฟาร์มมันเนี่ยยังไม่เสร็จดีเพราะอะไรครับเดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาอะไรอุดบริเวณขอบกำแพงนิดนึงฮะเพื่อที่ว่าอะไรจะได้กันแมงมุมไงงั้นเดี๋ยวแมงมุมก็ดูคุณดูแมงมุมเนี่ยมันก็จะเดินอยู่มันก็จะอยู่จุดต่างๆแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ได้อะคือมันมัน
ผมก็ผ่านไป ห้านาทีครับ ห้านาที
แมงมุมมันก็ควรจะลงลงไปบริเวณข้างล่างเห็นปะ
อยากเห็นต้นมะเขือ
ดูดิแมงมุมอยู่กี่ตัวใช่ไหมแบบ
เปิดฝา
เปิด
ก็สวยงามมากเลย
เปิดฝา
อ๋อเปิดฝา
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งหนูนี่ก่อน
มาดู item บริเวณข้างล่างตรงนี้กันดีกว่าว่าแบบ
ไม่เปิดได้เปิดได้ตอนนี้มันผ่านไปห้านาทีแล้ว
มีอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม
เปิดได้ไปเลย
ห้า
คือมันก็เป็นจุด monster ชั่วคราวโอเค
ห้าที่สามสาม
อืม
ป่ะ
สาม
ได้เลย
ดูตรงนี้ครับ
สามแปดวินาทีอะ
ก็มันก็ลงมา
ที่ลง
อุ้ย
ลงมาปุ๊บอ่ามันก็จะตายตรงนี้แล้ว
ผม
item ก็มารวมตรงนี้ซึ่งก็
โอ้โหเส้น
โอเคมี gunpowder อยู่
โอเคโอเค
ก็จะมีพวก gunpowder gunpowder นะฮะแล้วก็มีลักษณะคล้ายอย่างนี้ก็โอเคแหละอันนี้เป็น
ปิดฝาปิดฝา
กล้องเราถึงห้าสิบนาที
มันก็จุดชั่วคราวแหละประมาณสามสิบสองบล็อกนะถ้าสูงสาม
นะครับเดี๋ยว ผมขอตัดไปเลยถึงสิบนาทีแล้วกันนะครับ
ขอบล็อกเนี่ย monster ที่ที่เราเล่นเล่นมา
เราไปฆ่าอะไรกัน
ครับกินก่อนเลย
โลกของเราโอเคป่ะฮะซึ่งมันก็จะเป็นค่อนข้าง
ไปเว้ย ไปฆ่ามากายหนึ่งครับมีตัวป่วน
แบบนี้ก็ ก็ก็ก็อย่าวิ่งออกมานะเราก็จะเข้ามาแค่ส่วนนี้โอเคป่ะเอามาดูฮะว่ามันเป็นอะไรยังไงฮะโดยเบื้องต้นฮะอันนี้คือภาคพื้นปกติของเราโอเค
ใหม่คนหนึ่งอ่ะ เอ อ ฟังก่อน นี่ครับ
ซึ่งภาคพื้นปกติของเราเนี่ยก็จะสูงประมาณ
เอามาหม้อไฟของผม
สิบสี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จุดที่เราจะ เอ เอฟ เค อ่ะโดยเบื้องต้นฮะข้างบนตรงนี้ฮะคือจุดที่สูงที่สุดในโลกโอเคไหมเราก็สามารถวางบล็อกเพิ่มเติมได้แล้วนะครับก็จะบอกว่า height limit อ่าส่วนข้างล่างตัวนี้ฮะผมก็จะทำเป็นแบบที่ เอ เอฟ เค นิดนึงนะครับแล้วตรงนี้ก็จะอยู่ความสูงอ่ะเผื่อใครอยากจะสร้างตามก็สร้างตามได้เลยโอเคไหมฮะก็คืออันนี้มันก็ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยมันก็ monster ก็เกิดเยอะ
แล้วก็ผ่านไป
ตรงนี้ผมอยู่ที่ความสูงเออสองร้อยสี่สิบแปดโอเคป่ะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ความสองความสูงสองร้อยสี่สิบแปดตามนี้อ่าฮะข้างบริเวณตรงนี้ฮะจะอยู่ที่ความสูงสองร้อยยี่สิบโอเคป่ะฮะ
เจ็ดนาทีครับ ไปพึ่งดิ
สองร้อยยี่สิบแล้วหลังจากนั้นต่อไปแล้วยังไงต่อฮะ
ไปตรงไปตรง
เราก็จะเจาะรูตรงนี้โอเคป่ะตรงนี้ก็จะเป็นรู monster ก็ลองไปหาคลิปเก่าๆดูฮะมันก็จะมีอยู่แล้วล่ะนะก็
กินเข้าไปไหม
หาไปครับหนึ่ง สาวแล้วนะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคป่ะฮะพอถึงเก้าปุ๊บเราก็เริ่มสร้างกำพงกำแพงแบบนี้ได้เลยฮะส่วนข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบก็พื้นแบบก็แบบเหมือนร่องน้ำอ่ะก็เป็นแบบกว้างสามบล็อกอ่ะสูงสองบล็อกนะฮะแล้วจากหลังจากนั้นต่อไปฮะตรงนี้ก็แปดบล็อกโอเคป่ะซึ่งถ้าเกิดสมมติเราวางน้ำไปเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะพอดี
ครับ อ๋อผ่านไป เจ็ดนาทีครับ
นะฮะอ่าเนี่ยวางแบบนี้ปุ๊บปลายขอบตรงเนี้ยมันจะถึงตรงนี้พอดีโอเคป่ะอ่านะครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพอเราวางตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะเราก็ต้องแบบวางตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีการวงจรน้ำวางวงจรน้ำพิเศษนิดหน่อยซึ่งวงจรน้ำพิเศษมันเป็นยังไงฮะก็โดยเบื้องต้นฮะเราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าสมมติเราวางน้ำตรงนี้ปุ๊บอ่าน้ำมันก็จะต้องมาพอดีขอบตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วน้ำจุดอื่นๆเนี่ยมัน
โอเคแต่ก็ผ่านไป
ถ้าเกิดสมมติเราวางน้ำปุ๊บแบบนี้เนี่ย
หัวต่ำค่ะลูกลูกตก
มันก็จะพอดีขอบแบบนี้พอดีพอดีนั่นเองใช้แบบนี้ฮะ
หมุนหัวเนี่ย หมุนหัวเปล่า
เข้าใจว่า
อ่าแป๊บนึง
ห้านาทีแล้วครับ
เออแป๊บนึงนะผมสั่งเลยนะครับ F เฮ้ย at
สิบนาทีอะ ครับขอให้สิบแล้ว
เปิดเลยนะครับ
shift at
เอามึงไงเอาให้สิบนาทีอ่ะดิ
at เออ shift at T night vision เก้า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 
แล้วก็ก็สิบนาทีอ่ะ
เออแบบนี้น่าจะได้ฮะ นี่โอเคป่ะตรงนี้เราก็จะทำแบบเป็นประตูสำหรับแบบเปิดปิดน้ำได้อะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ต้องทำตลอดแนวถูก
เนี่ย
โอเคเปิดเลยนะครับ
ป่ะล่ะพอมันปิดปุ๊บอ่าน้ำมันก็ไหลไป
เอามึงไงเอาสิบนาทีอ่ะดิ
ปุ๊บอ่าก็จะเป็นในลักษณะ
เอาเอายี่สิบวินาที
แบบนี้เออ เออนั่นแหละ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาสอนแบบสร้างแบบเร็วๆเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสอนสร้างแบบละเอียดอีกทีนึงครับภายในโลกของเราโอเคป่ะฮะอ่าก็โดยเบื้องต้นอ่าทำกำแพงขึ้นมาแบบนี้อ่ะขอเป็น slab นิดนึงฮะ slab นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะเราก็จะวางอย่างนี้ เว้นเว้นไว้หนึ่งบล็อกอ่ะ
สิบนาทีแล้ว
แล้วก็แบบนี้โอเคป่ะฮะอ่านี่ครับเสร็จแล้วบางคนบอกฮะเสร็จแล้วเหรอก็นี่ไงพอเราวางข้างบน
เปิดแล้วนะครับ จริงๆใส่เครื่องปรุงไม่ได้ใส่เครื่องปรุงเลยนะ
เพราะว่าเราเพราะว่า
น้ำมันก็จะพอดี
ว้าว
ผม
แบบนี้
เพราะว่า
อ่านั่นแหละฮะโอเค
ผมเป็นคนที่กินเผ็ดครับผมเลยไม่ใส่เครื่องปรุง
ส่วนตรงนี้เราก็จะต้องเว้นเออหนึ่งบล็อกสองบล็อกอ่าเรียบร้อยจากนั้นเราก็วางแบบนี้แบบนี้แล้วก็
คือ
ผมได้ยินเสียงบางอย่างอืม
แบบนี้อ่ะเหมือนเดิมฮะอ่ะวางเว้นเว้นอ่าแล้วก็วางแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นั่นเองโอเคป่ะ
นุ่มไหมอ่ะ
น่าช่วยนะมันมันมันหยดลงมา
ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นบล็อกเต็มโอเคป่ะซึ่งบล็อกเต็มเนี่ย
โอเคสุกเรียบร้อยแล้วครับนุ่มจ้ะ
monster มันจะเกิดได้ดังนั้นเราจะเปลี่ยนบล็อกเต็มตรงเนี้ยให้มันเป็น
เปล่านุ่มมาก
อื
slab แทน
มีเห็ดด้วย
ม
เองนะฮะซึ่งรูปแบบก็จะคล้ายๆเหมือน
แล้วมีเห็ดด้วย
มีเห็ดด้วยครับ
ของเราเมื่อกี้แหละอ่ะเราก็จะเปลี่ยนให้เป็น
เห็ด
slab แทนปุ๊บน้ำมันไหลได้เหมือนเดิมไหมน้ำ
ใส่ ใส่ใส่ชีสไหมครับ
มันไม่
ก็สามารถไหลได้เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือ
ไม่ต้องอ่ะ
monster จะไม่เกิดซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยทำฟาร์ม
โอ้ยบนไอ้น้ำเต็มเลยบนดูดิโอ้สายเบิ้ล
แต่มันก็จะมีปัญหานิดนึงคือ monster เนี่ยมันมาเกิดตรงบริเวณตรงนี้
ไอ้น้ำเต็มเลย
แล้วมันก็ขยับไปไหนไม่ได้ด้วยมันก็จะ
ไม่ดีนะ
ไม่เอา
แงะอยู่ตรงเนี้ยโอเคป่ะมัน
ที่จุ่ม
อะไรก็
อยู่ในถุงยาพิษดีไง
สิบนาทีเรียบร้อยครับผม โอเค เดี๋ยวผม
มัน
คือมาม่าเดี๋ยวผมควรเพื่อนดูครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมายังโลกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
แล้วมันก็คือจะมี monster นะฮะก็รู้กันอยู่ area
อย่านะอย่าอย่าอย่านะอย่าอย่า
นะฮะเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่เรา ก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนั่นแหละครับโอเคมาเริ่มสร้างเลยแล้วกันครับโดยเบื้องต้นตรงนี้ผมทำโครงโครงล่างไว้แล้วแล้วกันเพื่อความรวดเร็วในการสร้างโอเคป่ะตัวนี้
เฮ้ยครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวผมก็ชิมให้เพื่อนดูครับว่า
ก็ หนึ่งนะฮะแล้วก็สองสามสี่
เดี๋ยวก็ชิมในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอจบไว้ให้ก่อน
ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบโอเคป่ะพอสิบเอ็ดปุ๊บเราเริ่มวางกำแพงแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็อย่างนี้ปุ๊บอ่ะเริ่มสร้าง
เพราะว่าเขาเปิดกล้องหน้า นะครับ เออขอ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำแปดบล็อกตามนั้นนะเราต่อขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วกัน
ลาก่อนนะครับแบบ มันมีอะไร
ต้องทำกำแพงครับ
หมาล่า
มัน
หมาล่าหม้อไฟ
ทำขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
หมาล่าหม้อไฟ
มันมีหมอ
ก็คือตรงเนี้ย
มัง
แปดบล็อกเรียบร้อยแล้วโอเคป่ะตรงนี้ก็ทำขึ้นมาหนึ่ง
ทุย มาง่ายมาไฟนะครับ
step นะแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นกำแพงในลักษณะ
ก็ใช้เวลาสิบถึงห้าทีครับ
นี้โอเคครับโอเค รีบๆครับรีบๆเพื่อความรวดเร็วครับเพื่อความรวดเร็ว รวดเร็วครับสร้างก็เร็วๆนิดหนึ่งนะฮะก็เวลา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ
รีบไม่รู้จะรีบไปไหนฮะ
กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับ
แล้วหลังจากนั้นต่อไปครับเราก็จะวาง slab โอเคป่ะครับก็อย่างที่ได้ดูตัวอย่างกัน